ใช่น้ำมัน
หน่อไม้อยู่ไส
นี่
Hi everyone everything Singapore today tonight สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านบิ๊กใหญ่หรือว่าแบกกือเนาะ
สิบปลายน่าจะอยู่เนาะ
เกือบสิบมื้อพุ่นใด
แม่บอก
เนอะตอนนี้เขาก็อยู่เขาก็กินข้าว
มาเต็มมือวันที่สอง
มาแต่วันที่เช้าวันคานเนาะ
หมดเจ๊ใหญ่มากทำไมพร้อมเดียวกัน
แมน
โบเรามาก่อนมือหนึ่งแต่ว่าเรามาก่อนมือหนึ่งสองมือนี่แหละ
บอกว่าห้าคนมาห้ามา
จะมาก่อนคนมือหนึ่ง
มือเดียวกัน
มือเดียวก็บอกกบเด้
มือเดียวกันขอกับเจ้า
นะ
ขอหอดก้อน
โบจะมาก่อนมือหนึ่ง
ขอหอดก้อนเจ้าข้าวเดียว
แม่นบะ
ขอหอดตอนเทศจะหอดตอนแรก
คุณ แม่นสบนี่คนสวย สวยจริงๆเนาะขนาดยังไม่แต่งนอกแต่งหน้าได้ในประเดือน
สิบ สิบอะไรพวกหย่อนหย่อนคลิปเจ้านี่แหละ
ถือว่าได้ผัวแน่ไทยคนงามขนาดนี้เนาะ
เขาเห็นตัวจริงเขาสิบเอา
นี่อันนี้ก็สาวสวยนางโอ้ย ถ้าโอ้ยเป็นสาวเรียบร้อยเนาะ
อ่ะ
เป็นเป็นเป็นสาวสำเหนือบอหรือสาวอย่าง
กินไม่แก่
หลวงน้ำท่า
เออเป็นสาวลวงน้ำท่าอันนี้สาวปักโซ่ สบายดีก่อน
ไปดีแน่อัน
ไรอัน
ไปดีแน่
เออเมียบอสก็อยู่พูดเมียบอสฮะเพิ่นหาเพิ่นหาเขาก็ตื่นนอนบ่ สิได้เมื่อใดๆ
แซ่บ
อ้าวแม่นสบอันนี้ใส่ถั่วแดง
สิมาอยู่บ่อันเขา
ใส่ถั่วแดง
ฮะ
ดาว
แต่ว่ามันมีมันมีหมูนะ
แม่ก็
เขาดาวสิมาอยู่บ่
ก็อัศมา
มันหมู
วันที่หนึ่งวันที่สามสิบเอ็ดกับมากับทันอยู่
มีที่ชอบเจ็ด
เช้าเจ็ดเช้าแปดเช้าเก้าสามสิบสามเอ็ด
คือเรา ฮะ คือเรา หมู
สามเอ็ดมาตอนแรงดิ
พอคำพีเขาสีมานี่
เมนเมนเห็นเพิ่นเว่าอยู่
มวนใด เยอะ เยอะ
มาเต้นอีกเนาะเฮากาแบบคือเฮาไลฟ์สดนะ
แจกมา แจกมา
กับปาร์ตี้เล็กๆแบบสิกระม่วนใด
มวนมีแต่ผูกเฮาเอง
เนอะเอาเปิดเพลงแดนแดนแดนเนาะทุกคนทุกคนได้เบิ่งอันยังเกาะเขาเอิ้นยังเกาะ
ในรถ
ไลฟ์สดของบิ๊กใหญ่มื้อนะเจ้าม้วนม่วนธีมอันยังเกาะธีม
สีแดง
บ่แม่นธีมคริสต์มาสนะไปเลยปีใหม่ให้สมวนก็นี่
คริสต์มาส
กามาลายมือละกันเนาะทุกคนก็เกรงใจเพิ่นน้อยนึงแบบสิเอาเป็นเจ้าของบ้าน
โอ้ย
จะเป็นเมียผู้หนึ่ง
มันเป็นเมียผู้หนึ่งว่าเมียน้อยบ่
อืมจะเป็นเมียหน่อย
ที่เป็นหยัง
แต่งตั้งแล้ว
อืม เมียใหญ่อนุญาตเลย
อืม
อืม
เมื่อคืนเนี่ยพักกันนอนอิ่มๆนะแต่ละคน
เมื่อคืนนี้ไผกะนอน
เออ
เมื่อยเลยเมื่อยเต้น
เมื่อย
ที่จริงเขากระสอดแจงไว้เลยอยู่แต่ว่าเขาเขาเมื่อยยังเขากินแล้วเขาก็เต้น
ก็เขาไม่ได้เมื่อยแต่แต่เขาก็ได้นอนอยู่
เขาเป็นเดียวกันนอนมันเหมือนเนาะ
เนอะเขาก็นอน
ผัวข่อยที่แหง
เพิ่นเจ็บอันนั้นใดเพิ่นเจ็บเจ็บขา
ซื้อแล้วยามา
ตื่นเลย
ซื้อยาเลย
เออนะทุกคนถ้าก็สิได้เลยเวลาสิได้กลับก็ขอบใจเด้อเจดอนขอบใจแบก อันนั้นบิ๊กใหญ่บ่ตื่นมา ขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะนอนพักผ่อนก่อนจะหน่อยเจ๊ขาวก็สิเข้าในเมืองหน่อยหนึ่ง
อ่ะอ่ะนะ เขาเห็นยัง
นะเข้าไปเอานะของฝากเขาจะเด้
จักชั่วโมงสี่ชั่วโมงวะ
สี่ชั่วโมงค่อยเพราะว่าพี่น้องอาจจะได้มือเมื่อหลายคนแหละพี่น้องปักเซ่
สี่ชั่วโมงก็ซ้ำข่อยขี่คือกันแต่ว่าขี่ไว้เติบแล้ว
บ่ค่อยหาชั่วโมงพุ่นแหละบ่ฮอดนำสี่ชั่วโมง
เออก็หาชั่วโมงหัน บ่ไหวบ่เร่งไว้
ไปเด้อไปอันเด้อขอบใจเด้อเจดอน
จ้ามาอีกเด้อมาใหม่
ฝากร้านนิต้าแน่
โอเค
นะคะนะไปจะหาเขาในเมืองกันไปเจอกันในเมืองว่าเจ๊ขาวสิซื้อหยังไปฝากนะสาวเจ๊ขาวสิเมื่อนำบ่ เพราะว่าสิเมื่อมื้ออื่นเพราะว่าส่งสการมันผิดเด้ ฮะก็สิได้ออกเดินทางกลับแล้วนะทุกคนเพราะบิ๊กใหญ่เพิ่นยังบ่ตื่น มีแต่ มีแต่ดอลลี่เพิ่นส่งวันดานิตะไปโรงเรียนนะ ตอนนั้นเจ๊ขาวก็ยัง อาบน้ำอยู่นะทุกคนก็ขอบมกขอบใจเพิ่นนะเจ๊ เจ๊ขาวก็สิไปเข้าในเมืองไปเอาของสั่งไว้นะทุกคนไปฝากทางบ้านน้อยหนึ่งกับโบราณดอกนะ ไปเจอกันในเมืองห้างที่เจ๊ขาวสั่งของไว้นะทุกคน หลังจากออกไปบ้านบิ๊กใหญ่นะทุกคนเจ๊ขาวกลับมาถึงห้าง พี่น้องเจ๊ขาวอ่ะไปใส่เลย พี่น้องเจ๊ขาวแล้ว สิมาเอาซื้อซั่วขี้เหล่าเนาะ ไปฝาก พักเห็นหน้าเนาะนะสาว
เอาไปซอยเพื่อนดี้
โอ ฮาเห็นแล้วเห็นแล้วนี
ซอยเพื่อนดี่ คนงาม
ตายสวยขึ้นกว่าเก่าเนาะ
โดย
แข็งแรงกว่าเก่าหลาย ใส่แล้วแหละ
แล้วเรียบร้อย
สาวมาเรียกขึ้นนะฮะ
อืม มาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเลย
นี่นี่คือแจ๊บงะแต่ว่างะ
งามได้อย่างนี้ร้าน
ซื้อ ข้าวเปียกเลย
ตุ้ยเนาะนี่เนาะ
กินข้าวเปียกเลย
ตุ้ยเออ
เด็ก
มีข้าวเปียกยัง
ตายไปงะ
เมนสบ งามก็บ่ซ้ำเจ้าดอกงามก็บ่ไอ้
ขัดจอย ว้า เอาเอาแม่จ้ะ
เอาเอาเอาอุ้ย
ตกตกงามก็บ่ซ้ำเจ้าจังว่าแตก
คนเฒ่าหย่องคนเฒ่ามีชีวิต
เมนมีชีวิตชีวามีกำลังใจเนาะ
ความสุข
ได้ใส่ข้าวเปียกมีแต่ข้าวเปียกหมูนี่
มือ หมูป่า
น้องป้า
มือใส่นี่หน่อยเมื่อน้ำ
มืออื่น
อืม
ได้
บ่นะ
มือมันเสาเมื่อ
เมื่อกับไปนั่นแต่ว่าเมื่อ
เมื่อก็จะสั่น
เมื่อกับเจ้าสันอันนี้เฮ็ดให้ไผเนี่ย
อ่ะ ยังเห็นน้ำปุ๋ย
เออ
กินมะเฟือนี่
บ่สิกินข้าวเปียก เอาข้าวเปียกหมูซะ บ่กระดูกแล้วเลือดหมดแล้ว
เลือด
ย่างย่าง
ยังอยู่บ่
แต่ว่าบ่โคยค่ะ
โคยบ่มักโคย
แล้วบอแขนแถวแล้วบูมี่
บ่มักโคยเนาะ บ่อยากกินโคยว่าซันกระเป๋าเงินข่อยตะวันนี้ฮะ
เออ
เออเอาโลดหัน
เอาเงินเจ้า
เอาเด้อเอาลงเลยเด้อ
เออเอา
เนาะ สั่งข้าวเปียกกินก่อนก่อนเดินทางกลับนะทุกคน
เคยกินแล้วก็อิ่มผู้เดียวสับตัวนี้
นะ กลับผู้เดียวเขาไม่ได้ไปผู้เดียวบ่มีหมู่บ่มีไปคบเฮา
บ่ โอ้ยหมูจะไปใส่แหละเบิด
ว่าเขาก็เอาลูกเอาเมียหมดอายุรุ่นเฮาเขาจะเอาลูกเอาเมียหมดแล้ว
ยังใส่น้ำหอมสบาย
มาแล้วทุกคนข้าวเปียกนี่ กินแล้วก็จะได้กลับ
อืม
อันนั้นเนี่ยยังก็ให้เป๊ปซี่นี่
ฮะ
เอาเป๊ปซี่เย็นๆให้มันซ่าๆเด้อ
เออ
ใส่น้ำตาลนิดนึงสักบวงหนึ่งมันในบวงน้อย
อีหยังทอนสิบห้าพันใบห้าสิบ
ใครเจ้ากัน
ใบสาวพัน
ไว้ซ่าอะไรเออ
บ่
ไว้ซ่า
หีหนวดมึงกูก็เบิ่งกูใบห้าสิบใบสาวเนาะ
เออ เออ
เอ้ย หนวดเอ้ย
จะเอาเห็ดอย่างนี้จริงนี่
เดี๋ยวกี้เอามาให้โลนึงมืออื่นเด้อเอาโลนึงเอาหัวใหญ่
มามากิน
แซ่บๆทุกคนก่อนที่เดินทางกลับมากินก่อนอิ่มก่อนเพราะว่ายันบ่ได้ยันบ่ได้ยังก็เขาเอิ้น
อืมอืม
บ่ได้จอดใส่เด้
บ่ได้ไปผู้เดียวเนาะไอ้เฮ็ดบ่ได้เขาก็แล่นใส่น่ะว่ะผู้เก่าอยู่พวกก็แล่นหนี้เขาอย่า
ของดีๆมาแล่นนี้อย่า บ่ค่อยจักเถื่อเนาะ
เออ
บังเอิญไปแล้วกันว่าเสียวเสียว
เชอรี่อยู่หนาเฮือนเจ้าได้มาจากบ้านมื้อนั้น
บ่
เสียเสียมึงออกมากูนี่เสียบนมากูสิตายเด้อเด้อหาตู้
มัน
มันบ่ไปเหรอเสียมันบ่ยอมเมื่อ
ไม่หยัง เป็นเนี่ยเออมากัด
กินบ่
โอ้ยสิตายอีดิ
บ่
เออมาพึ่ง
ตายยังวะ
ตายแม่โมจะมาหลอกว่าร้ายแต่อีแม่
อืม
อืม
ครับ
จะส้มตาย
ว่าสู่ยันตายอยู่บ่เนี่ยนี่แม่จันมือกวงไปบ่ได้น้อยนึงแม่จัน
เบิดบ่ ตายตัวตายลูก
บ่
ว่าอะไรยังใส่สมองเลย
กินบ่เนี่ย
บ่โอ้ยหนาวสะบัดไปแล้วโอ้ย
บ่
เคยไหลหัวเคยงัดเคยแหงเหรอเด้คนยากนะหวานนี่แหละ
คุยดีๆเขาก็ปบหนี
ของดีๆนะคะ
คู่ไปบ้าง
ผู้ดีๆบ่แล้วโป๊กนี้
มันพูดให้มาได้เขาคงจะโผล่ติดใจ
เออ เขาก็เอาเพลิน
เมื่อ
เป็นข้อมูล
เกี่ยง
ไปได้กับเมื่อจ้ะ
กินแล้วมันในกินอะไรกิน
ไปซอยขึ้นยีนี่สองมือ
เขาก็เท่าได้เลยเขายังว่า
เมื่อนี้แหละว่าตังบุญแม่ แม่โม
เฮ้อ
เมื่อนี้แหละว่าตังบุญ
ว่าหนามัน
เรื่องเสามืออื่น
มันผิด มันผิดคนต่าง
มันเสา
มัน
ตอนกินหมู
ต่าง
ผู้บานไรอยู่เนี่ย
เรื่องของการของผู้ใด
อะไรจะไปเท่า
ใครจะไปหาคำซีคำซียังบ่ตื่น
มืออื่นตั้งจะมาบ่
บ่เยอะ
ตอนหน่อยก็ยังบ่ตื่นทุกคนก็เลยแบบอืมออกเมื่อก่อน
บ่ ให้วัน อืม
ลงไปไว้
ก็เลยออกเมื่อก่อน
อืม
เพราะว่าบ้าธรรมดากับพังมือหนึ่งมือหนึ่งนะเขาเจ้าเฮ็ดเป็นวันเสาร์
เพราะว่าคำซีก็สิเมื่อบ้านวันที่ห้า
อืม
มันมันยังกว่าเออคือพี่
แม่เพิ่นสิแต่งงาน
อืม
ยืนตั้งบุญยืนตั้งใส่บาตร
แม่เพิ่นสิแต่งงานใหม่เพิ่นก็เลยเมื่อวันที่ห้า พ่อหยอกคือเรื่องจักสิแม่นหรือบ่แม่น แล้วแม่ไปเพชรหน้าใหม่แบบไปงิบได้ในขึ้นนะ
อืมอืมอืม
งามๆ
ปันเครื่องกับลูกสาวมาเกียร์เบิ่งกับไป
ขาดองเพิ่นก็หลาย
เอ้ย มันก็ลองได้เป็นพวกเป็นเอาเอารถเอาอย่างเสีย
อืม แล้วก็ถามเขาอีกเรื่องบ่ถามเขาแล้วเขาเศร้าเพิ่นหรือบ่เขาหยอกเพิ่นติ นี่จะเมื่อฝากพี่น้องนะทุกคนผู้ใดอยากสั่งซื้อก็สั่งซื้อได้เดือนนี้ สุดละสามสิบพันกี่คันคันส่งต่างแพงเลยเพิ่นส่งแต่ค่าส่งเพิ่นต้องเสียเองนะ อ๋อบางอันเพิ่นใส่อันละอันอันมันยังก็ทงละหมาก
กวดท่านี้
วัฒนีทงละหมากป้ามาใส่อีกในสามหมาก
ได้ได้ได้
นี่นะทุกคนสามสิบแล้วเพิ่นจะใส่เป็นขวดนั่นนะขวดนั่น หลังจากออกจากเพื่อนนะสาวกับพามาเลาะตลาดเนาะตลาดท่าหิน ตลาดนี่แต่แต่แต่ยังน้อยเจ๊ขาวมาตลอดนะ มาหาน้าสาวนี่ใส่เบิกนะทุกคน แต่ก่อนคนขายหลายหลายคุมือคนขายนิดหนึ่ง
สบายดี
สบายดีขายดีบ่นะสาว
เออพ่อได้ขาย
เลิศ ขายเครื่องให้ลูกค้าเลยไหม เป็นนายสิพาเลาะบนตลาดจนเราทุกคนเลยจะมาหาน้าสาว ไปหน่อยแม่ ไปเลาะซื้อหาของกินก่อน ขายยังแน่นะทุกคน นี่
เป็นย่อ
ไม่ยังอันนี้ฮะ
ต้มน้ำแจ่ว
โอ
แบ้บสินหมูอยู่นั่นแหละเฮ็ดไอ้หนูแล้วก็โลแล้วก็ใส่แจ่วเลย
อืม
สินหมู
เลยเด้อ
แบบขายมึงกวนนั่นเด็กก็เอิญดิ เอาไม่แสบแน่ใช่ไหม
เฮาสิเดินทางกินยาก <laughs> เลยเด้อ สิพาเลาะนะทุกคนว่าเพิ่นขายยังแน่ การย้อนปักเพิงนะ คนหักคนขายบ่หลายคือตลาดดาวเฮืองนะทุกคน เฮ็ดหยังบ่คือเป็นอันนี้ เออเฮ็ดเครื่องมันบานเลยนะทุกคน จะประมาณนี้บ่มีหยังหลาย บ่มี หรือว่าเฮามาสายหรือเพิ่นขึ้นแล้วก็คนบ่หลายปานใดเนาะ กินพี่สั่ง
มากินกับป่น
นะซาเจขาวเพิ่นขายเครื่องอยู่นี่นะ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย บ่อันอันนี้สิไปใส่น้ำหวานเท่าไหร่เนี่ย
มาเด้อมาเด้อ สิบแปด
อันใหญ่ของ
เพื่อนน้อยเธอก็บ่เอาใหญ่
บ่เขาสิไปใส่น้ำหวานกินมื้อนี้บัดฮอดมื้อเขาจะไปซื้อ
เออ
เขาไปไหนเลยบ่
เข้าแล้วไปซื้อไอ้นั่นก็ ซื้อ ขี้เหล้า กลับไปนั่นแหละสิเมื่อเบิ่นคือบ่เมื่อมื้อนี้
มื้อมื้ออื่นบ่
บ่ค่อยเมื่อมื้อนี้ว่าสิชวนจะเมื่อ
คันมื้อมื้ออื่นสิห่วยเมากูไปแต่เช้าเลย
มะกะโพด
แม่นซะบ่
จักหน่อยมีเนาะ
มีแล้วมาขายแต่โดนแล้ว
เขามีตลอดใด
กระโพดขาวหั่น
เออ
เขาปลูกตลอดแต่แบบมดซ้ำหนึ่งเขาก็ปลูกไว้มดซ้ำหนึ่ง
แม่นบ่ ของข่อยจักหน่อยก็ใหญ่แล้วมะกะโพด
เออปลูกหลายบ่
ปลูกสองสามกอแล้วหลังบ้านมีดินน้อยเดียวกันนั้นมีแต่ปลูก
อืม ซื้อมาเฮ็ดเฝอบ่นี่ฮะ
โอ้ยซื้อไว้จักหน่อยก็หมู่สิไปกิน
เออ เป็นคนใจดีนะซื้อไปไปไหว้ให้หมู่ไปกินบ่
เอ้า เฮ็ดจั่งใดน้องหมู่
<laughs>
ยังบ่ทันพอเด้
ยาวยังเมื่อหัน
จักดิ มันบ่มีหยัง
ยาวยังเอาเลยแม่
บ่มี
ไม่หาย
มันรอตลาดเนี่ยก็บ่ได้หยังเนาะทุกคน ตอนยังน้อยก็มามาดูในตลาดเนี่ยแต่ก่อนคนหลายๆเนาะ เขาจะไปใส่เมิดบ่
มันหลายตลาด
ตลาดเสน่ห์แต่ก่อนเนี่ยเป็นหอกเป็นหอกเต็มหมดเนาะ อันนี้เขาคือบ่ขายบ่เป็นหยัง
หลายตลาด มันหลายตลาดตลาดน้องของน้องน้อยเนี่ย
เออ ตลาดน้องฮอยกับคนขายก็บ่ได้หลายนะ มันก็ไกลกันแต่ละบอดมันก็ไกล หลังจากออกจากตลาดท่าหินเนาะ ทุกคนของคู่มื่นกับบ่มีขายเนาะของสมัยก่อนนะนะขนมขนมแบบเขาเจ้าเฮ็ดแบบสมัยก่อนมีขนมหมอกขนมมกกับบ่มี ก็เลยบ่ได้ย่างไปลิ้นน้ำหน้าสาวเนาะทุกคนก็ได้เดินทางกลับแล้วกับรถคนเดียว ตอนทวีตนึกว่าเขาจะส่งสการวัน อาทิตย์แต่ส่งสการวันเสาร์นะทุกคนก็เจ๊ขาวก็สิรีบกลับมื้อนี้เป็นกำลังใจเนี่ยเด้อขับรถคนเดียวเนาะทุกคน ก็ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงเพราะว่าเจ๊ขาวก็ออกไวนิดหนึ่งออกประมาณสิบเอ็ดโมงสี่ชั่วโมงก็ประมาณ สามสี่ โมงฮอดเนาะทุกคน คันบ่เมื่อกะสักกะไรอยู่แหละ เพราะว่าเฮาฮู้เลยเด้คันเฮาบ่ฮู้ก็อีวายแบบหนึ่งเฮาฮู้แล้วเฮาก็ต้องไปเพราะว่าญาติพี่น้องเด้อทุกคน อ่ะเดินทางทุกคน ตอนนี้เฮาก็มาฮอดตลาดดงเลยนะทุกคนนะมาซื้อของกินหน่อยหนึ่งว่าซั่น นี่ทุกคน ซื้อตั๊กแตน กองเท่าไหร่นี่
เก้าพัน
รุดบ่ รุดอยู่บ่ ที่จะลินไพ่เด้อเขาเช้าตำรวจมาจับเด้อ
สามจานหาสิ มาโลดข่อยสิเอาแนวมัน
ฮะ เออตำรวจมาให้บ่ให้เออตำรวจให้บ่ใส่อันนะเฮาเด้อคโน
เด้อเด้อเด้อ
อันสาวพันทุกคนบาแทงกา
สามจานหาสิ
เอาสามจาน บ่ ติดหนี้เด้อบ่ซื้อคัดใช้ซื้อซอยเลยติดหนี้เด้อบ่
นี่หนีได้เด้อสิ
เออติดหนี้เด้อหมดเงินแล้ว สามอันหาสิบทุกคน
เขาบอก
นะใส่ละขยาวขยาวซะอีกหน่อยนึงเออแต่มันจะเค็มๆหน่อยนึง
ที่ติดใจเอา
ขา ขาเต็มแล้ว
ยัง
เออนึกว่าขาเต็มแล้วสิเข้า เป็นใจอยากลิ้นน้ำจุเพิ่นนะ ไป เล่นซับพวกข้าว พาโตไปซื้อซอยซื้อซอยหาสิบพัน
ได้ดอกมีแต่สาม หากระทอดมาอย่าเดียวนี่
บ่เสื้อ
สิบ่เสือได้จะซีมากกว่า
บ่
เออ หากระทอดมา
ซื้อซองเจ้านะทุกคนอันนี้จิ้งหรีด
ของเจ้าแข่งกันโลดนะ
อันนี้มันคือดำแถมยังก่อนนี่
โอ้แมงแคงซีมโลดสดคือกันอืม
ไม่แข็ง สดบ่ซีมก็เด้อบ่ซื้อบ่ด่าแต่ว่า
แมน ซีมโลด บ่ ใช่
ใครนำอันอันเฮานั่น
น้อยบ่
เอาเขากันมา อืม มื้อหน้ามื้อหน้า
มามาแน่
หมดเงินแล้ว
สามจาน
อันนี้เป็นแต่
อันนั้นหอมบัว เอาสามหมัดแสนก็ได้
ขับใจขับใจ มันเลาะก่อนนี้ทุกคนสิ้นยังนี่
หนังงัว
เออนางงัวสวะมันเป็นแบบนี้
แน่ใจ
แต่บะ
ว่าซื้อซอยนะ
ผ่านก่อนผ่านก่อน ไว้ได้เอ๊ะ
มาเจอซอยเด้เจ๊กระไรนะ
ชื่ออย่าง เองยงโยะใช่ปะ
เออเจ๊ซอยไหนยังโยงโยนนั่น
เด้จะรอบ่ไม่เจ๊บ่
เจ๊หลอกกัน
แมงยงโยะไม่ได้เคยกินแมงยงโยะทุกคนนี่
กินรสนะสิเป็นยังแซ่บไป
เออแซ่บได้ชิมเบิ่ง
แซ่บกว่าตักแตนไหน
เท อืม
แต่ผลแต่น่ะซื้อหลายเด้
เจ้าสิติดใจอยู่บ่
ซอยแหน
ไฟ่มันมันกรอบเลยสวัสดีฮะ
เออจะชิมเบิ่งโลดจะชิมเบิ่งตัวหนึ่งอ่ะ
โอ้กะชิมเบิ่งนะนะเจ๊เดี๋ยวนี้หัน
กล้องเท่าไหร่
สาวสามอาหาร
ขายได้เพื่อนนั่น อาแต่ยังโยงโยนบ่
ยังเยอะอย่างเดียวแล้วก็ใส่ข้างนอกเพิ่มเลยเด้อ
อย่างเดียว
กระปูยังนี่ฮะ
กระปูบ้านเฮานี่แหละกระปูไห่ปูหน้า
เออ น้ำผึ้งเนอะ น้ำผึ้งสดหรือน้ำผึ้งบดสด
จักเอาน้ำขาวเด้อเจ๊เอ้ยตัวนี้ก็ได้
เออ ตอบแบบนี้ก็
โดย
พอเข้าใจได้เนอะ ได้อยู่ผักอีส้มต้องขมทุกคนใครเคยกินไปแกงใส่
เอาน้ำข้าเจ้า
แกงเช็ดน้อยบ่แม่นแกงใส่เขียดน้อยเนาะ
เกียดน้อยโมเมนต์เฮ็ด
แกงใส่เขียดน้อยแซ่บๆเลยทุกคนเขียดตะแอกเขียดท้าคำไปสิเนาะขอบใจเด้อ
ขอบใจขอบใจเด้อ
แต่หลายๆได้แต่ได้แต่อันนี้แหละทุกคนหอยหอมกับมดแล้วยามนี่ปลาเขียดนี่นะทุกคนเขียดเขียดโม่แห้งคักๆนะฮะ
ซื้อซอยแน่ เอาสามพันแสนก็ได้นี่
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
เดี๋ยวว่าเบิ่งกว่า
เบิ่งก่อนผักกระเดามีแต่แนวอยากกินหักสักสีบ่มีใครกินอยู่เฮือนนะทุกคน
เมื่อบอก
ไม่อยากคือเมื่อเลยรวยเลย
แว้งคน
ป้าเก่งนะได้ฮอตได้ผลิตลูกไผ่
ลูกคอย
บ่ได้เสื้อบ่ได้เสื้อเบ้าหน้าหน้าบ่คือกัน
เสือรอดเสือรอดลูกคอย
บ่เสื้อ ผัวเจ้าบ่เก่งขนาดนั้นดอก
ลูกคอยจ้ะ
ไอ้เขาเอิ้นหอยยัง
หอยปัง
หอยปังมันเป็นในใดหอยปังหอยปังกับหอยหอยเซอรี่กับหอยยังอีก
บอกคือกันแล้วคุณพี่หอยปังหอยสลีมันมีตา
แล้วก็หอยยังอีกหอยยัง
หอยนาหอยโป้ฮะดิ
อันนี้มันคล้ายๆหอยเซอรี่แต่ว่า
บอลี
มันคล้ายๆหอยตัวหนึ่งคือหอยเซอรี่หอยอย่าง
หอยขี้กระต่าย
หอยขี้กระต่ายบ่เออ
อืม ตัวแดงๆลายๆหอย
อันนี้โลเท่าไหร่หอยนี่
โลหกสิบคุณพี่
เออขายแพงเนาะสะพอจังรวย
โด อืมบ่รวยได้หาเงิน
จนได้ลูกหนึ่งคน
เลี้ยงเลี้ยงลูกนี่
ซื้อน้ำไม้ลาย
ลูก
บ่ได้เสื้อนะรวยขนาดนี้อันนี้ไม่ยังเนี่ย
ห้าเปลี่ยนโดนเกี่ยว
ฮะทางเอ็นดอน
ไข่มดแดงก็มีเด้อซื้อ
เลย
เอาบ่
มักซื้อในมักแปบทงเท่าใด
สิบพันกีบจ้ะ
ซื้อในทงหนึ่งเอาทงเอากองเลยซื้อไปกินกับอันนี้ก็ตำหัวสิงไข่
กล้วยตัวนี้ก็บ่อยากได้บ่เจ๊เป็น
ถ้ากินกล้วยทานีกล้วยทานีมันบ่เข้ากันแต่ว่าถ้ามันเข้ากันยังใครแน่ขอบใจเด้อ
น้ำไม่ไร
หลอดต่อหลอดต่อจะสิได้หยังฮะ
ก็แน่น้ำไม่
น้องไม้บ่ได้แกงมันนี่อืมป้าอันนี้เฮ็ดหยังเขาเฮ็ดเฮ็ดซีนวะฮะขายเท่าไหร่นี่
ขายนะแม่ขายนะ
เท่าใด
สามสิบ
เออเอาไปปิ้งบ่หรือว่าจังไดโอ้มันแก่เลยเฮ็ดหักไม้เนาะมันแก่เลยทุกคนนึกว่าเฮ็ดป้าทำไมกับ
ไปไม่ ไม่บ่
ทำไมน้อยใหญ่ก็มีนะยามนี่
ซื้อน้ำไม้มาแกงให้เจ๊
น้ำไม้บงตัวนี่นี่ใหญ่นี่น้ำไม้
ไม่พะบา
ไม่ไปบ้านเออไอ้น้ำไม้ไล่
เออน้ำไม้
หมากมันบ่มีบ่หมากมันยังก็ดำๆมันนะเขาเอิ้นหมากหยัง
เอาสามพันก็ได้เราก็ไม่ใช่หลายดอกเนาะ
อ่ะ
สี่
เขาก็เอา ธรรมดาก็ให้ป้าทำพอดีวีสิบพันเลยอันนี้
สองสี่หกเจ็ด แปด ใจดีใจดีใจดีนะมื้อนี้ฮะ
เอาเจ็ดหน่วย มันหลายโพดคอยรู้
เอา โอ้ยคนงาม
งามแต่ยังบ่ซ้ำเจ้า
บ่ได้ต่อได้นี่ยิบเอาซื่อๆพอดีหมดสุดท้ายได้หมดเหลือเงินสิบพันสุดท้ายนี่ สี่ต้นเนาะ
แม่ว่า
ขอบใจเด้อ
ขอบใจขอบใจโดยโดย
แม่ว่าสิเจ้ามากระทันหวานให้
แต่ว่าเบิดเงินก่อนเลย
หวานหวานชิมเบิ่งก็ได้ลูก
หมดเงินเลย บางซีบางก่อนมันกระทันหวานเพิ่นว่า
เออชิมโลด
มันคือไปเป็นแนวนี้เนาะ
อันมันมีสองกบต้น
แป้งอัตโนมัติไงครับจะสิบพันก็ค่ะ
เออ
ไปหักเรา หมดเงินพอดีเลยอีกแล้ว
เพราะว่ามันมีสองต้นแม่ใส่
เอาเอาหมักน้อยหมักน้อยมันกินยาก
เออ เจ้าบ่เอาแม่ก็เลือกให้ลูก
คนมาบ่เอากันเลือกให้ใจดีนะคนใจดีนะทุกคน
เออใจดีหาแล้ว บ่ใจดี
หมัก หมักน้อยมันก็เป็นหมักใหญ่ก็เป็นแมงอยู่เนาะนี่นี่ต้นนี่ไหม
อืมจักไหมจังหวะ
นี่ มันก็เป็นแมงอยู่ กล่องละสิบพันเพิ่นว่า
อืม
ได้พอแล้ว
พอเลยเด้
เออพอแล้วก็พออาทิ หนังนี่เฮ็ดเองบ่เลยซื้อมาซื้อมา
อัน ซื้อน้ำหมูน้ำขู่และแม่หันมีแต่มาขาย
อืม เออมากระทันนี่ไปก็ซื้อมาอีก
มากระทันก็ซื้อน้ำลูกน้ำหลาน
เออซื้อมิได้ซื้อละซื้อมากินกำไรนะ
เออ มีแต่ซื้อโดย
ไปหมดเงินเลย มื้อนี้ผ่าน
เออเจ้าก็
ของหลายๆ แซ่บสมเราเว้าเลยทุกคน มันมันก็ทานเรานัวๆแซ่บๆก้อนฮอดเทือนกับ แวะตลาดดงนิดหนึ่ง ก็ได้ของหมดไปประมาณเกือบสองแสนทุกคนซื้อตั๊กแตนกับประมาณแสนกว่าเด้ แสนสาม เบิ่งให้เบิ่งของกินนี่เพื่อฮอดเทือนนี่ทุกคน ให้เบิ่งได้มากระทัน ได้กล้วยได้แมงโยได้ แปด บ่ได้หมดหยังหมดน้ำตั๊กแตน แสนกว่านะทุกคนเนาะ ก็สิอีกสามสิบกิโลก็ฮอดเทือนแล้วทุกคน จากลักตอนนี้อยู่ลักสามสิบห้า กลับมาไวอยู่เนาะคลิปนี้ก็สิได้จบตอนนี้เด้อทุกคนเนาะก่อนฮอดเทือนก็สิถ่าย อัปเดตอีกทีหนึ่งเนาะจังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในเด้อที่สำคัญก็ฝากเบิ่งโฆษณานำแน่เนาะ บ๊ายบายสบายดีสบายดี กลับแล้วทุกคนฮอดบ้าน